สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการแก้ไข layer นะคะ จากไฟล์งานที่เรา import เข้ามานะคะ ถ้าเรามีไฟล์งาน BIM ก็สามารถเปิดจากโปรแกรม CADEWA ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาที่ Open แล้วก็เลือกชื่อไฟล์นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Pop up ที่เด้งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น standard ที่ได้มาจากโปรแกรมต้นทางนะคะ ก็ พอเปิดไฟล์ BIM ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของงาน 3D นะคะ ก็จะเป็นอาคาร2ชั้นนะคะ คล้ายๆในส่วนของโรงงานนะคะ แล้วก็สามารถซูมนะคะ เพื่อดูรายละเอียดของไฟล์งานของเราได้เลย นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ดู layer นะคะ โดยคำสั่งที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ layer breakdown นะคะ ในส่วนของ layer ของโปรแกรม CADEWA นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของงาน building นะคะ งานไฟฟ้า งาน HVAC แล้วก็งาน SAM นะคะ ส่วน layer ไหนที่ไม่มีนะคะ โปรแกรมก็จะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะคะ อย่างเช่น layer ด้านบนนะคะ หากเราต้องการที่จะทำการ ย้าย layer นะคะ ก็สามารถเลือก layer นะคะ ก็จะมีกรอบสีแดง จากนั้นก็ไปคำสั่ง move เลยค่ะ เลือกคำสั่ง move จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในคำสั่ง building นะคะ ซึ่งใน building เนี่ยก็จะมีคำสั่ง layer ย่อยลงไปอีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไว้ในหมวดของส่วนคอลัมน์นะคะ ก็คลิกไปวางได้เลย เมื่อกลับไปดูที่ all layer นะคะ ก็จะเห็นว่า layer เมื่อสักครู่นี้มันหายไปแล้วนะคะ เนื่องจากมันถูกย้ายไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของกำแพง layer กำแพงนะคะ เราจะลองใช้ การ move อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นในส่วนของการ select part นะคะ ก็คือเราสามารถเลือก part layer ที่เราจะเคลื่อนย้ายได้นะคะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็กด enter นะคะ จากนั้นก็ทำตาม step เดิมเลยค่ะ ก็คือคลิกเข้าไปที่ในส่วนของหมวด building นะคะ จากนั้นก็เอามาไว้ในส่วน layer ของ wall นะคะ เมื่อย้ายเสร็จแล้วนะคะ layer ตอนแรกก็จะหายไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราทำการย้าย layer นะคะ ก็คือจัดหมวดหมู่ layer ใหม่นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามได้มาทาง inbox page เลย สำหรับคลิปต่อไปจะมาแนะนำการทำงานในเรื่องอะไรก็คอยติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ